สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
นั่งนั่งนั่ง
ทั้งสองครับ
โอ้มาถึงผมก็ไอเลยอ่ะคุณมีของมาด้วยเหรอครับเนี่ย
เออ
มีครับพกมาเยอะเลยเนี่ย
แนะนำตัวแนะนำตัวก่อน
แนะนำตัวได้
ครับผมก็เป็น
เป็นเบาหวาน
เป็นเป็นเจ้าหน้าที่ชาปนสถาน
โอ้โห
นะครับที่เรียกที่
ดูยศเยอะจังเลยอะ
อ่าที่วัดเขาเรียกนะครับ
คุณนั่งสบายไปป่ะ
นั่ง นั่งนั่งนั่งตรง
ฝ่าย
คุณคุณ
โต๊ะนั่งตรงโต๊ะเหรอ
ศาสนพิธี
คุณเป็นแขกรับเชิญคุณต้องนั่งให้เรียบร้อยเดี๋ยว
อ่าเหรอครับ อ่าอ่า
อ่ะแล้วไงต่อนะอยู่ที่วัดไหน
ผมนั่งยังไงผมก็ได้
อยู่ที่วัดไส้ทองพระอารามหลวงครับ
ตอนแรกตกลงกันบอก <laughs> อยู่วัดริมน้ำพระรามเจ็ด
ตกลงจะไม่บอก
อ๋ออยู่ริม
ไม่ใช่เหรอ
อ่ามีคน
น้ำอาราม
อยู่ที่วัดไหนนะ
บอกว่าอยู่วัดใหญ่ศรีสุพรรณก็มี
อยู่วัดริมน้ำ
วัดริมน้ำนะ
บ้านเก่าอืม
อ่าใช่ครับ
อาชีพอาชีพอาชีพหลักเลย
ก็เป็นขายอุปกรณ์กู้ชีพและกู้ภัย
ไม่เอาดิ
นะครับ
<coughs> เกี่ยวกับ
ก็อาชีพหลักก็เป็นสัปเหร่อ
หา หาเกี่ยวกับศพปะ
ไม่ใช่
<laughs>
เราเราช่วยเหลือ
ช่วยเหลือนะ
ใช่
คุณคุณ
อ่ะ
ครับช่วยเหลือ
ดูคุณดูเข้าเรื่องเลยคุณดูเรื่องสัปเหร่อยัง
ดูมาแล้วครับ
จริงไหม
จริงปะ
จริงครับ
เป็นยังไง
ก็ถือว่าสอนดีนะครับ
เป็นสัปเหร่อมานานยัง
ก็ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ตอนเราเจอกันตอนสึนามิที่คุณไปช่วยคนเนี่ยเริ่มเป็นยัง
เริ่มเป็นผู้ช่วยแต่ไม่ได้เป็นเต็มตัว
ไม่เบาเบาหวานความดันอะไรเงี้ย
อ๋อตอนนี้เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มมีแล้วครับ
อ่า โอเค
เป็นเป็นมานานแล้วแต่เพิ่งมาเริ่มเป็นจริงจังเลยเป็นแบบเป็นสัปเหร่อจริงเรากี่ปีมาแล้ว
อืม
ก็สิบกว่าปีแล้วครับที่ว่าทำทำแบบเต็มที่เลย
คุณต้องมีความรู้ไหม
ก็มีครับก็ต้องมีความรู้มีคาถาป้องกันตัว
อ๋อเหรอ
อย่างแรกเลยเหรอก่อนที่จะเป็นสัปเหร่อเนี่ยคุณต้องเรียนรู้เรื่องการมี
จริงมีจริงป่ะ
เรียนครับเรียนครับคือหนึ่งก่อนที่เราจะมาทำอาชีพสัปเหร่อ
คาถาเหรอ
อืม
เราก็ต้องมีการไหว้ครู
อืม
ไหว้ครูแล้วก็มีการสอนคาถาก่อนที่เราจะมา
ใครสอนคาถาให้เรา
ทำ เป็นพระครับ
เอาไม่ใช่ไม่ได้สัปเหร่อรุ่นพี่เหรอ
ไม่ไม่ครับก็สอนบ้างแต่ที่จริงแล้ว
เขาหวงวิชาเหรอ
ของผมเนี่ยเป็นไม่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 ได้ห่วงหรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็ต้องให้พระมาเป็น
เพราะหัววิชาไงก็เลยดันลง
ไหนลอง
ครู
ลองคาถาที่ว่าเนี่ยที่ไว้แบบสะกดสะกิดอะไรเนี่ย
เอาแบบว่าใน
เอาสะกดหรือสะกิดครับ
ใน
เอาสะกดก่อน
ในเรื่องสัปเหร่อเนี่ยภาพยนตร์เรื่องเนี้ยเขามีบทสวด
อืม อืม
ที่แบบทำนู่นทำนี่กับผู้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
ครับ
อืม
จริงหรือไม่
จริงครับและเป็นเป็นคาถาจริงด้วยนะครับที่ที่ผมเข้าไปดูเป็นคาถาที่ผมได้ใช้
แสดงว่าในเรื่องนี้เขาก็ทำการบ้านแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลมาครบเลย
ใช่ครับ
เป็นประเพณีเนี่ยการสวดเนี่ยในเฉพาะภาคอีสานหรือว่าทั้งประเทศที่เป็นชาวพุทธและต้องใช้วิธีนี้เหมือนกันไหมฮะ
มันก็คล้ายๆกันแต่แต่แต่ละภาคจะจะจะเหมือนจะไม่เหมือนกัน
คล้ายๆกัน อืม
อืม
นะครับเรื่องเรื่องประเพณีของเขา
อ่า บทสวดที่คุณคิดว่าเออที่ที่ใน
ที่ต้องใช้น่ะ
ในในเขาใช้ในเรื่องกับชีวิตจริงเนี่ยสวดเหมือนกันสวดยังไงครับ
ก็คือบทสวดคือการมัดตาสังนะครับที่ที่เราเรียกกันนะครับก็จะมัดสามเปาะคือมัดที่คอมัดที่ข้อมือแล้วก็ข้อเท้า
อืม อืม อืม
นะครับคอคือปุตโตคีวัง
อืม
อืมแปลว่า
ปุตโตคีวัง
เฮ้ย
หมายหมายถึงนะครับ
เฮ้ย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 
หลอดไฟขาดไปดวงหนึ่งนะ
ไม่มีแล้วครับไม่มี
ไอ้ไอ้ขาดอยู่แล้วแต่เมื่อกี้มันแวบไปเฉย
เอ่อ ฟังนะครับ
น้องเมื่อกี้น้องน้องแตะไฟอะไรป่ะ
เอ่อมัด
เฮ้ย
ไม่ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรผมไม่ได้มีอะไรมา
ฮะ
ไม่ไม่มีไม่มีผม
ไอ้แสบ
ไอ้แสบ
ไม่มีผมไม่มี
ไม่เอานะ
อ่าต่อต่อหนึ่งหนึ่งดวงแล้วเนี่ยถ้าสมมุติคุณมัดที่สองนี่ดับอีกนี่ผมเลิกรายการเลยนะ
เอาเอาจบเอาจบ
เอามาเอาเอาคำแปลแรกก่อน
<laughs> ไม่มีครับก็ก็คือมัดที่คอคือนะครับก็คือคาถากำกับคือปุตโตคีวัง
อืม
คือ ห่วงลูกให้ให้ให้หมดห่วงจากลูก
อืม
นะครับ ปุตโตคีวังคือคาถาแรกคาถาที่สองคือข้อมือ
อืม
หัตเถ
อืม
หัตเถคือให้ไม่ให้ห่วงผัวห่วงเมีย
อืม
คาถาที่สาม
อืม
ปุตโตคีวังหัตเถและทนางปาเทคือคาถาที่สามที่ข้อเท้าไม่ให้ห่วงสมบัติ
อืม
คือสามสามบทนี้จะไม่ให้ยึดติดนะครับก็คือเหมือนกับการกำกับไม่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 ให้ผู้ตายนั้นได้ยึดติดกับ
อืม อืม
สิ่งสิ่งที่ตนรัก
แล้วจริงไหม จริงไหม
ก็เป็นความเชื่อครับเป็นความเชื่อนะครับว่าการตายมันจะต้องมีห่วงหลายๆอย่างเพราะบางคนตายไปโดยแบบไม่อยากจะยังไม่ถึงเวลาตาย
อืม ตาย อืมคุณรู้ได้ไงครับไม่ถึงเวลาตาย
อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เขาเช่นพวกฆ่าตัวตาย
อืม
พวกอุบัติเหตุอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่เขาบอกเนี่ยการฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นบาปแล้วก็เป็นกรรมหนักสุดเลยนะ
ใช่ครับ
ต้องแบบว่าต้องทำสิ่งนั้นเนี่ยถ้าอายุขัยยังไม่ได้เกิดการตายหรือดับศูนย์เนี่ยต้องทำอย่างนั้นห้าร้อยชาติห้าร้อยภพจริงเหรอ
ครับ ก็ผมว่าน่าจะใช่นะครับเพราะว่าการฆ่าตัวตายการทำร้ายร่างกายตัวเองนี่มันมันทำให้เกิดยาก
แล้วถ้าไปทำคนอื่นตายเนี่ยเขาบาปเหมือนกันไหม
ก็บาปเหมือนกันนะครับ
เอางี้ในฐานะที่เราก็เป็นกู้ภัยด้วย
อืม
ครับ
เราเคยเจอศพที่เขาเรียกว่าฆ่าตัวตายเนี่ย มันเฮี้ยนกว่าการที่ตายด้วยด้วย ธรรมชาติไหม
มันเฮี้ยนกว่าไหมครับมันจริงๆแล้วเขาเรียกว่าการฆ่าตัวตายก็ภาษาชาวบ้านคือผีตายโหง
อืม
นะครับ จริงๆแล้วจิตเขาก็คงจะประมาณว่ามันจะต้องวนเวียนอยู่ในนั้นแต่ถ้าเกิดเรื่องเคยเจออะไรต่างๆนานาเนี่ย อาจจะเป็นความรู้สึกเฉยๆแต่ไม่ได้แบบผมเจอมากับตัวเองแต่เป็นความรู้สึกคนอื่นอาจจะเห็น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เอานั้นเดี๋ยวผมย้อนไปหน่อยนะแสบก็คือว่าการเป็นสัปเหร่อเนี่ย เมื่อมีคนตายมาถึงที่วัดเนี่ยหน้าที่ของสัปเหร่อ ต้องทำอะไรบ้างเพราะว่ามันต้องเป็นคนที่มีจิตวิทยาสูงนะทำอะไรบ้าง
อันนี้เล็กรู้ ถ้าเกิดมีศพผู้เสียชีวิตมา
ที่วัดทำไม
ที่วัดสิ่งแรกเลย
อ่า ซื้อลงไหม ใจโลแบบไหน
กี่วันครับ
ลง กี่วัน
ดอกไม้เต็มชุดไหม
เฮ้ยคุณคุณเถียงดิ
โลโล
ไม่เถียงครับ
โลโล
<laughs> อันนี้อยู่ที่ทาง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 ญาติเขา
โลโลสามชั้นหรือเปล่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออย่าเล่น
แต่วิธี
ใช่ครับ
อย่าเล่น
ขั้นตอนทำทั้งหมดคืออะไรบ้าง
อ่ะขั้นตอนขั้นตอน
ก็ขั้นตอนทั้งหมดการ
ในการเป็นสัปเหร่อ
ศพมาครั้งแรกก็เราไปรับศพจากบ้านหรือที่โรงพยาบาล
อืม
อืม
มาทำพิธีเออเขาเรียกว่า
อืม
รดน้ำหรืออาบน้ำศพ
แล้วเราต้องแจ้งก่อนไหมว่าเผื่อแนะนำว่าบางทีญาติตกใจว่าเอ้ยคุณไปแจ้งตายหรือยังหรือว่ามี
เรารับดำเนินการหมดแล้ว
อ๋อ
เอกสาร
ป่ะ
อย่างนี้กระบวนการกฎหมายนี่ทางญาตินี่เขาต้องรับทราบจากตำรวจอยู่
มีใบแบบมรณะไหม
แล้วเรามีมีรับจบไหม
แล้ว ก็ไม่มีส่วนใหญ่จะให้ญาติเข้าไปแจ้งเองนะครับทางวัดคือแค
อ๋อ ไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
่ อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
ถ้าไม่ผ่านเราคือจะไม่มีบริการทางนี้
ไม่ไม่ครับนอกจากเออให้เราไปรับที่บ้าน
อืม
หรือที่โรงพยาบาลเพื่อมาทำพิธีตามศาสนาให้
ดูดูดูคุณเก่งมากนะ
ในวัด ไม่เก่งอ่ะไม่เก่ง
คุณอย่าเกเด็กคุณคุณเบาๆ
นู่นนู่นนู่น นู่นไหนเครียด
เล่าเลยตั้งแต่ pattern แรกลำดับ
อ่ะต่อ แล้วไงต่อ
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ก็เมื่อเรารับ รับรับร่างมาที่วัดแล้วเราก็ทำพิธีจัดสถานที่รดน้ำศพ
อืม
อืม
นะครับเอ่อการรดน้ำศพมันก็เพื่อการขอขมาขอขมากรรม
อืม
อืม
การล่วงเกินเราอาจจะเคยล่วงเกินทั้งกายวาจาใจอะไรเงี้ยก็ให้ขอขมากรรมกันก็โดยไม่ต้องมาเป็นความเชื่อว่าโดยไม่ต้องมาติดกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมพอรดน้ำศพเรียบร้อยเสร็จก็เป็นหน้าที่ผมละก็คือเนี่ยแหละการมัดตาสัง
วาจาใจ อืม อืม
คือเนี่ยไม่เคยฟัง
อืม
นะครับ
มาก่อนนะเพราะว่ารู้จักกับแสบมาก็ยี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม
ตั้งแต่สึนามิอ่ะ
อ่าฮะ
สองห้าสี่เจ็ดอ่ะ
อืม
ยี่สิบกว่าปีแล้วก็สนิทกันประมาณหนึ่งไปกินข้าวบ้านที่หลังวัดบ่อยมาก
อืม
ฉะนั้นเนี่ยในบางเรื่องก็ไม่เคยถาม
อืม
ว่าเฮ้ยวิธีกรรมพิธีกรรมหรือวิธีเนี่ยมันเป็นยังไงใช่ป่ะเพราะเราก็
ทำยังไง
ไม่รู้ว่ามันมันมันจะมีขั้นตอนเยอะขนาดไหน
อืมแล้วพอหลังจากนั้นเสร็จ
ใช่ครับเพราะว่าหลังจากนั้นเสร็จเราก็ทำพิธีของเรา
อืม
คือมัตตาสัง
อืม
แล้วก็ให้ลูกหลานมาขอขมา
อืม
ขอขมาร่างขอขมาศพหลังจากนั้นเราก็ทำพิธีบรรจุคือบรรจุคือนำนำนำร่างลงโลง
อืม อืม อืม
นะครับแล้วก็เสร็จแล้วเราก็เอาศพขึ้นขึ้นแท่น
อืม
นะครับจัดสถานที่แล้วก็รอเวลาพระมาสวดพระอภิธรรม
อืม
นะครับหรือว่าสวดศพ
แต่เห็นคุณแสบเนี่ยต้องต้องทำหลากหลายมากเลยนะนอกจากทำสัปเหร่อแล้วก็ต้องนำสวดด้วยเหรอ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ก็เริ่มเลย ทำเกี่ยวกับศพนำสวดนิมนต์พระจัดสถานที่
อืม อ๋อเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าเราเป็นแม่บ้านอยู่ในวัดคือต้องดูจากการเลย
นะครับแล้วก็ เฝ้าศพ ใช่ ใช่ครับก็ก็ก็ต้องอยู่กับศพตลอดไม่ว่าจะเป็นจุดธูปเฝ้าศพอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ดังนั้น
ไอ้จุดแล้วเฝ้าศพเราต้องเฝ้าป่ะ
ก็สมัยก่อนเฝ้าเดี๋ยวนี้มันจะมีธูปสักสิบสองชั่วโมงเราก็ไม่ต้องมามานอนเฝ้าสมัยก่อนสมัยก่อนแค่สามชั่วโมงเราก็ต้อง
อ๋อยาวขึ้นไม่สมัยก่อนเป็นทูบเล็ก
อืมอันนี้ใช้ธูปยาวขึ้น
นอนเฝ้า ใช่ครับ
แล้วแล้วแสบเขาก็จะรู้เวลา
ใช่
ใช่ครับสิบสองชั่วโมงหก
นะครับว่าว่าจะต้องยังไง
แล้วไม่ออกจากบ้านตลอดทุกสามชั่วโมง
ชั่วโมงอะไรเงี้ย อ๋อก็ทุกๆเวลาครับที่เรารู้
อ่าด้วยเวลาตามธูป
ใช่ครับ
เป็นตีใหญ่เลยนะติดแล้วที่ปลายเท้าอะพอร้อนก็ออกเลยนะ
แล้วเอางี้แล้วเรื่องพิธีกรรมที่เรารู้มาตั้งแต่เด็กอ่ะ
อืม
ก็คือการที่ต้องเฉาะ
มะมะพร้าวอะไรคือ
มะพร้าวอ่อน
อ่า
อะไร
ใช่เขาเรียกว่าการล้างหน้าศพ
คืออะไร อืม
นะครับหลังจากที่เรา สวดครบเสร็จแล้วอย่างเช่นสวด ห้าวัน
อืม
นะครับวันที่หกก็คือวันเผา
อืม
อืม
เราก็จะทำประกอบพิธีเวียนร่างเวียนศพเวียนซ้ายเวียนซ้ายทำไมถึงเวียนซ้ายเพราะว่า
อืม อืม อืม
คือเหมือนกับว่าให้เขาได้กลับไปเกิดใหม่นะครับเป็นความเชื่อนะครับพอหลังจากนั้น
อืม
ก่อนที่เราจะเผาเราก็ต้องเปิดโลง
อืม
อืม
เปิดโลงเพื่อทางทางผมนี่แหละ
ญาติ อืม
จะเรียกญาติๆมามาดูเป็นครั้ง
ทางเรา
เขาจำเป็นต้องเปิดไหม
สุดท้าย ก
อืม็
จำเป็นไหมอยู่ที่ญาติครับเพราะว่าญาติบางคนก็ไม่ไม่อยากเห็น
อืม อืม
อยากจะจดจำในสิ่งที่ที่ดี
ขั้นตอนในตรงนี้คือสิ่งสำคัญมันเกี่ยวกับความรู้สึกและมันเกี่ยวข้องกับอะไรนะ ผู้ตายถ้าเราทำไม่ถูกต้องตามประเพณีหรือจารีตเนี่ยผู้ตายจะไม่สงบหรือว่าอะไรนะมีเกี่ยวข้องไหมคนเขามีความเชื่อนี้ไหม
คือขั้นขั้นตอนนี้ ผมว่าสำคัญนะเพราะว่าเราอย่าเราอย่าลืมข้ามไปว่าวันแรก เรามัดตาสัง
อืม
วันก่อนที่เราจะเผาเราก็ต้องตัดตาสังเหมือนเราก็ต้องปลด
อืม
ใช้อะไรตัดอ่ะ
ปล่อยให้เขาก็เป็นมีดครับเป็นเป็นมีดมีดหมอครับ
มีดอะไร
ขอดู
ก็วันนี้
ไม่ใช่
หน่อยได้ไหม
พกมาด้วยไม่ใช่ครับมันมันต้องเป็นเป็นเป็นมีดหมอครับที่ว่าเราต้องใช้ทำพิธีอันนี้เป็นเป็นมีด
มีดธรรมดาเหรอ เดี๋ยวดูหน่อย
ที่ที่โรงพยาบาลอะไรนี้ใช่ที่เขาใช้ป่ะครับ
มีดหมอจริงๆไม่ไม่ใช่ครับอันนั้นอันนั้นเป็นมีดผ่าตัดครับ
ฮะ
อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นมีดหมอนะครับก็ก็ของเรานะครับที่ที่
นี่คือใช้มากี่ศพแล้วอะ
ก็เยอะอยู่ครับ
อันนี้ทำมาจากอะไรเหรอครับ
ก็ ทำก็ได้มาจากมรดกตกทอดเหมือนกันนะครับ
อืม
ใช่ครับ
เขาให้มาหรือไปหยิบเขามา
ไม่ไม่ครับก็พระท่านให้มา
และนี่ก็คือห้ามห้ามเอาไปเล่นเลย
ไม่ได้เลยครับอันนี้อันนี้ไม่ได้เลยครับเพราะว่าเราเอาไว้ ไว้ตัดตาสัง
ทำทำสิ่งนี้โดยตรง
ใช่ใช่ครับผม
ถือว่าเป็นของขลัง
อืม
ใช่ครับ
ได้ไหม
แล้วตอนที่เราตัด
ก็ถือว่าเป็นของ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ถือว่าเป็นของขลังได้
เราต้องมีมนต์คาถาไหม
ก็ถือว่าเป็นของขลังครับ
เขาสะสมกันไหม
เขาก็เขาหานะครับเขาก็หากัน
หนึ่งหนึ่งสัปเหร่อหนึ่งคนจะต้องมีหนึ่งหนึ่งเล่ม
ใช่ครับต้องต้องมีครับประจำกาย
อืม
เป็นของตัวเองเลยเหรอ
คือใช่ครับมันเหมือนกับว่าอาวุธประจำกายสัปเหร่อ
ขอดู
แล้วมีบทกำกับนะบทกำกับได้ไหม
ขอดูหน่อยได้ไหมจับได้ปะ
จับได้ครับจับได้ครับ
น่ากลัวปะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เปิดให้ดูหน่อย
นี่ครับ มันจะมีคาถา
อ๋อเดี๋ยว
มีคาถามว่า
ครับ
นะผมจับนะ
อะไร
มีคาถามีคาถา
แล้วก็คาถาเขาสวดว่าไงอะครับอันนี้
อันอันนี้เป็นคาถาบาลีครับก็ของ
อ่าแล้วแล้วเวลาเราเราต้องกำกับคาถาตอนตัดเนี่ยเราต้องต้องพูดว่าไงบ้างครับ
อืม
ก็ การที่ว่าเรา ก่อนจะตัดเราก็ต้องเฉาะมะพร้าว
อืม อืม
การเฉาะมะพร้าวล้างหน้าศพ
อืม
หมายความว่า
ใช้แล้วเฉาะอันนี้เหรอ
เป็นเป็นมีดอีกอันหนึ่งอันใหญ่อันนี้เอาไว้ตัดนะครับก็คือ การเฉาะมะพร้าวล้างหน้าศพเป็นความเชื่อว่า น้ำมะพร้าวเป็นน้ำมะพร้าวบริสุทธิ์นะครับการล้างหน้าศพเพื่อจะให้
อืม
กายเขา สะอาด เดินทางออกไปจะไม่มีสิ่งสกปรกติดตัว
อืม อืม
อืม
นะครับหลังจากเราเราล้างมะพร้าว หน้าศพเสร็จแล้วเราก็จะเอามีดหมอตัวเนี้ยมาทำพิธีปลดปล่อยนะครับ
อืม อืม
จากจากมีดนี่เหรอ
ก็ ใช่ใช่ครับก็เราก็วางวางที่ศพหรือบางคนก็วางที่โลง
เอาอะไรวาง
นะครับมีดนะครับครับมีดเนี่ยสมมติเราสมมติเราเปิดนะครับแล้วก็ วางแล้วก็วางกับศพแล้วเราก็ท่องคาถา
คาถาคือ
คาถาอะไร
พุทธังบัญจคามิพุทธังตัด
ต้องอะไร
แล้วก็มาที่กลางศพ ธัมมังมาจากคามิธัมมังตัด แล้วก็ไปที่ปลายเท้า
ต้องพูดคำว่าตัดด้วย
ใช่ครับสังฆังบัญจคามิสังฆังตัด
อืม
แล้วเราก็ บอกว่าอันนี้เราปล่อยแล้วนะ
อืม
ขอให้ท่านไปจุติในสิ่งที่ดีทางที่ดี
อืม อันนี้ใช้เฉพาะกับบุคคลหรือผู้เสียชีวิตแบบปกติหรือว่าถ้าสมมติว่าไม่ปะ
ทุกศพครับ ทุกทุกศพ
ทั้งกลม
ใช่ครับทุกศพไม่ว่าจะเป็น
หรือทุกสิ่งทุกอย่างสองสี่หนึ่งเสียชีวิตฆาตกรรมทุกอย่าง
ไม่ไม่ว่าจะ แก่ชราป่วยตายฆาตกรรมเด็กเล็ก
เด็กเล็กผู้ใหญ่
ทุกทุกศพเราต้องทำพิธีปลดปล่อย
แล้วถ้าเกิดเป็นศพต่างชาติพวกฝรั่งอ่ะเขามาตราสั่งมา
ไม่มัดครับไม่มัดเพราะว่าเพราะว่าต่างชาตินี่เขาก็จะไปทำอีกอีก
ที่มาทำที่วัด เอาเหรอ
เป็นอีกพิธีหนึ่ง
ประเพณีเขาประเพณีคิดอะไร
อืม อ่ะเราย้อนกลับมาแล้วแบบนี้คุณมีพวกของขลังหรือว่ามีอะไรที่เอาไว้เป็นเกราะป้องกันอะไรเงี้ยมาอย่างผมแบบว่า
เกราะป้องกันป่ะ
ครับ
มีเบี้ยแก้ผมชอบเบี้ยแก้
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีนู่นมีนี่อะไรไว้ป้องกันตัวเองแล้วของคุณมีไหม
มีครับมีครับผมก็จะมีเป็นพวก ของขลังพวกตะกรุด พวกพระพวกอะไรอย่างเงี้ยครับที่ติดตัว
ขอดูบ้างหน่อยอันไหนที่แบบว่าเป็น
โชว์โชว์โชว์ด้วย
อัน
เด็ดๆเลย
อันนี้นะครับ
เดี๋ยวผมช่วยเพราะว่าคุณตื่นเต้น
นี่นะครับ
อันนี้เอาไว้ห่างๆตรงนี้ก่อน
อ่านะครับ
โอ้โห
อันนี้เป็นเป็นที่ผมใส่ประจำ
อันนี้เอาองค์ล่างองค์ล่างนี้คือ
เป็น เป็นเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่แย้มวัดตะเคียน
อืม
นะครับ
ฮะแล้วแพงไหมครับ
ก็ หลายหลาย
เรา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 ที่ที่วัดเรามีปล่อยเช่านี่นี่
หลักพันครับหลายพัน
เราเรามีมีเรามีตู้นี่ฮะตู้ปล่อยเช่า
ไม่มีครับอันนี้ไม่มี มีครับ
เห็นอยู่นะผมไปทีไรก็คุณก็ขายพระไปคุยกับผมอะ และอันถัดมา
อันนี้ก็จะเป็น ตะกรุดตะกรุดเสือปืนแตกป้องกันสิ่งที่ไม่ดี
อืม
และอีกหกดอก
อันนี้ก็อันเป็นอันนี้เขาเรียกว่าตะกรุดเหมือนกันตะกรุดคอหมา นะครับ
ทำไมถึงชื่อนี้ครับ
เพราะว่าหลวงปู่ท่าน
นี่ไง อืม
ทำให้หมา
อ๋อเหรอ
ใส่แล้วก็โดนยิงแล้วหมาไม่ตายสมัยนั้น
อ๋อมีที่มาละอ่าองค์นี้
ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้ตะกรุดหนังเสือนะครับป้องป้องกันสิ่งชั่วร้าย
อืม อืม
นะครับสิงก็เพื่อให้ต่อสู้กับสิ่งไม่ดี
แล้วเนี่ย
อืม
โอ้ย
นะครับมันมี
ก็แสดงว่า
ขอบคุณ
ความหมายครับ
ถ้าคนจะเป็นสัปเหร่อเนี่ยก็คงจะไม่เหมือนต่างชาติถ้าต่างชาติเนี่ยก็ทำหน้าที่อะไรเขาไม่มีอะไรเลยแต่ของเราเนี่ยศาสนาพุทธ
ครับ
แล้วก็ในสิ่งที่เรามีความเชื่อที่ตกทอดกันมาเราก็ต้องมีของป้องกันตัว
ใช่ครับ